ส่วน ห้า ธันวาคมนี้นะครับ ใครที่ไม่มี plan ไปเที่ยวไหนวันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูหนังกันดีกว่านะครับ
ค่ะ อืม
ล่าสุดเลยนะฮะ True Vision จัดใหญ่นะฮะเหมาโรงพาครอบครัวไปดูหนังกันนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับนาจานะฮะ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์จากประเทศจีนนะครับ เราจะมีการปิดโรงภาพยนตร์ฉายในรอบวันที่ ห้า ธันวาคมปีนี้นะครับ ที่ Paragon Cineplex นะครับ เวลาบ่ายสองโมงนั่นเองฮะ
ค่ะและสำหรับแฟนๆรายการ True Inside เอช ดี นะคะ เรามีบัตรมาแจกกันค่ะถึง สี่สิบห้า รางวัลเลยและรางวัลละ สี่ ที่นั่งเลยนะคะ ก็ขนกันไปทั้งครอบครัวเนาะเพียงคุณโพสต์รูปครอบครัวคุณนะคะ
อืม
หรือคนที่คุณจะพาไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ พร้อมด้วยเหตุผลที่อยากไปค่ะ แล้วก็โพสต์นะคะที่ใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้ที่ Facebook True Inside เอช ดี ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำการกติกานะคะ ต้องมีกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ตั้งค่าสาธารณะด้วยนะคะ
ครับ แหมกิจกรรมครอบครัวนะดูหนังด้วยกันนี่โห happy ดี
จริงนะคะ
นะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามนะครับ อัปเดตกันได้เพิ่มเติมนะครับ Facebook ของเรานะครับที่ทาง True Insight เอช ดี นะครับ YouTube ด้วยนะครับที่ True Vision Official นั่นเองครับ
ค่ะ แล้วก็อีเมลนะคะ ด้านล่างนี้เลยรวมถึง True ไอ ดี นะคะ ฝากโหลดกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วครับมีความสุขมากครับ วันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงานของตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ